ธุรกิจหน้าที่การงานเรื่องความรักเรื่องครอบครัวครับพี่น้อง นะมีหลายอย่าง ที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะสิ่งที่เป็นมงคลให้กับ ชีวิตพี่น้องนั้น แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนเพิ่นก็จะมีกิจกรรมเป็น คุณประโยชน์นะครับให้กับชุมชนนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือชุมชนในรูปแบบต่างๆอาจจะเห็นในส่วนของ โรงเรียนวัดนะครับหรือว่า วัดบ้านโรงเรียนอย่างที่ว่าแหละเนาะนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเอาก็อยู่กับชุมชนก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆครับแต่ว่าก็ค่อยขยายไป ภาพรวมก็คือการ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับจากชุมชนก็เป็นสังคมประเทศชาตินะครับ เอาก็อยู่ในจุดนี้เนาะอยู่ในประเทศไทยของเรากับ สันติสุขนะครับสิ่งที่เราต้องการพี่น้องเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะทางคุณลุงคุณป้าเพิ่นก็พาเฮา ทำบุญนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นผ้าป่ากฐินต่างๆที่เพิ่นพาเฮาไป หรือแม้แต่การ ร่วมด้วยช่วยกันเกี่ยวกับภัยหนาวนะมีผ้าห่มมีอะไรต่างๆนะบุญกฐินผ้าป่านะครับ แต่ละปีก็มีเป็น10 วัดครับพี่น้องนะครับ ก็ถือว่า ถ้าหากว่าเพิ่น ในขณะที่เพิ่นลำบากอยู่ ในขณะที่เพิ่นต้อง ค้นหาความถูกต้องยุติธรรมครับแต่จิตใจของเพิ่นก็ยังพาเขาทำบุญเรากิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังชนสังคมและก็ผ่านครับพี่น้อง ผมมีความรู้สึกว่า เพิ่นเป็น ต้นแบบที่ดี อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเรามองโดย คนธรรมดาทั่วไปเนาะ นะครับ ที่เห็นอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างไปในทางที่ดีนะครับ ขณะเดียวกันเนาะ ในขณะที่เพิ่นลำบากเพิ่นกำลังค้นหาความถูกต้องความยุติธรรมอยู่ แต่ก็เพิ่นก็ยังมี ได้พาเราทำคุณประโยชน์ที่เป็นสิ่งที่ดีให้กับชุมชนสังคมประเทศชาตินะครับ ผมก็เชื่อว่า สิ่งที่คิดได้อย่างหนึ่งนะก็คือผมอยากให้เพิ่นมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้ตลอดไปครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตเนาะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ ให้เพิ่นได้รับความยุติธรรมความต้องในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็นำพาเฮาพา พี่น้องเรานะครับ รวมถึงพี่น้องยูทูบเบอร์พี่น้อง FC ทั่วไทยทั่วโลกนี่แหละ ได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนสังคมประเทศชาติครับพี่น้องเพราะว่า ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อนี่ ในความคิดของผมเนาะ มันถึง อายุขนาดนี้นะครับพี่น้องนะครับบางสิ่งบางอย่างสุขภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับเราทราบแค่วันเดือนเกิดกับพี่น้อง แต่เราบ่ทราบวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ หรือว่าเขาจะยากดีมีจนร่ำรวยหรืออะไรก็ต่างๆแต่ว่าสิ่งที่เราปรารถนาก็คือสันติสุขในชีวิต ในการดำเนินชีวิตเนาะตามอัตภาพที่เราเป็นอยู่ตามความรู้ความสามารถของเราอะ ประมาณนั้นครับพี่น้อง อันนี้คือไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ประมาณนี้
อันนี้
แต่ผมก็เชื่ออีกอย่างหนึงนะว่าทุกๆคนทุกท่านก็ต้องการ ที่สุขในชีวิต ต้องการ
ต้องการมีอย่าง
การสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ บางที่ก็ มันมีความพร้อมทุกอย่าง แต่ถ้าสุขภาพเฮาบ่โอเคปานใดก็บ่อยากคักปานใดพี่น้อง เท่าใดก็แล้วแต่ความหอมของทีพีโกโก้นี่ยัง
เข้าใจ
ได้การอยู่นะพี่น้อง ถ้วยไก่ถ้วยนี้นี่ เอาบางที่นี่ แทบบ่อยากกินข้าวพี่น้องนะครับ เพราะว่ามัน เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมนะ
เฮ็ดทำท่าแซ่บมึงรู้นะ พี่ไทยบ้านนอก เฮ็ดทำท่าแซ่บแน่
ทำหน้าบ่เป็นนะว่ามันแซ่บเลย เอาอหลี เห็น
เออมันแซ่บดีๆนะครับ
<coughs> ยกถ้วยสดแบบนี้ครับพี่น้องขึ้นฮอดเห็นแม่เห็นอย่างนอตะเก้า เห็นญาติพี่น้องที่เพิ่น คลอดลูกใหม่ หรือว่าเพิ่น อยู่ค่ำอยู่กำนะบ้านเฮา
เพราะว่าดับสะกดน่าจะสร้างเอฟเฟกต์หลายพี่ไทยบ้านนอก
เดี๋ยว สิเอาเนื้อมาย่างอยู่เดี๋ยว
โอ้จะเจอเนื้อมาย่าง
เอาอันนั้นมาปิ้งกินกับข้าวจ้ำแจ่วอยู่ เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนรดน้ำต้นไม้ก่อน
ใช้เอา มาย่างดู ก็อยากกินน้ำ
เบิ่งเวลาเนี่ยฮอด2 โมงยังฮะใช่ เวลาเขาเหลืออีกหลายปานใด ฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามในช่องพี่ช่างดำ
โอ้ยยังเหลือหลายหลายแต่ก็ 7:08 น.หนึ่ง
หลายมาไหน เป็นกระสอบเพิ่นบ่
โอ้ยผมก็สอบไปแล้ว
โอ้ย
ครับสวัสดีครับ FC ผมต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฟังพี่ไทยบ้านนอกฝอยมาก็นานแล้วครับ
ป้าหอมนี่ ได้การนะพี่น้องเลย กับฟอยไปเรื่อยๆ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่างดำตอนนี้และก็ดูโฆษณาให้ด้วยขอบคุณมากครับ
พี่ดำเจ้าเอาอันนั้นมาให้ค่อยแน่
ครับ เอาอย่าง
ไอ้โทรศัพท์ในกระเป๋าน่ะ เอาเครื่องนึงสียาวๆน่ะ
เอาไปยึดกระเป๋ารถไปที่ข้างหา เอานี่ เดี๋ยวเอาเจ้าเครื่องเก่ารถ ผมต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับยังไงก็อย่าลืมรับชมช่องช่างดำสตอรี่ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายยังไงก็รัก กันเหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากครับ โอ้แต่แม่นมันนัวอีหลีเนาะ
เอาอันนี้ตัว
นัวแท้เนาะ
มันกลมกล่อมเลย
นัวนัวแต่ว่าผมยังไม่ได้กินกาแฟผมกินโกโก้เมื่อวานนี้
คือถ้าเอา
กินขึ้นอืดเลยแน่นท้องว่าซั่น
มันจะกินข้าว คือมันก็ทดแทนได้ในระดับหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้
มันก็บ่ระดับหนึ่งพู้นแหล้วข้าวเช้าก็ฟาดพู้นแหล้วบักบ่ายพู้นแหล้ว มันผู้ใดเฮ็ดนั่งสลอนอยู่นี่
เดี๋ยวจะเอาไปที่ไหนนะเดี๋ยว